คุณภูเบศพูดมานั่นคือสิ่งที่เป็นพระคุณกับสมาคมหมดทั้งทางความคิด ความคิดความอ่านต่างๆเนี่ย เออคือคือว่าถ้าเป็นรถเนี่ยถ้าต่างคนต่างเบรกก็ไม่ชนกันหรอก ถูกไหมครับคุณภูเบศก็มาด้วยความเร็ว คำลนก็มาด้วยความเร็ว ทุกคนก็นั่งดูกันเหตุการณ์ ถ้าเบรกแล้วหันหน้าแล้วยิ้มใส่กันไม่ชนครับ ในความรู้สึกตรงนี้ ถามว่าที่ผมมาวันนี้ ก็ความคิดเหมือนคุณภูเบศนั่นแหละ คุณภูเบศครับ สิบสามคนนี้ เบอร์หนึ่งนี้คุณอาจจะไม่ชอบหน้าผมลูกผู้ชายนะ แต่ท่านไม่เชื่อผมหรอกครับ ฮะท่านท่านต้องเปิดใจให้กว้างเลยฮะ มันยังมีอีกหลายเบอร์ และอีกหลายเบอร์นี่ไม่ใช่เห็นด้วยคุณคำรณหมดนะแต่อีกหลายเบอร์นี่ที่เข้ามาเนี่ยเพื่ออยากให้สมาคมมันอยู่รอด เพื่อรับใช้สังคมต่อไปให้พี่น้องสงขลาเราให้เด็กลูกๆหลานได้หัดใช้วิทยุต่อไป อีกข้างหน้าอะไร E อะไร ซี ซี ก็ไม่รู้ จะเกิดขึ้นเนี่ยผมคิดว่านี่ต่อไปเราจะต้องมีจูเนียร์มีเยาวชนออกไปเพื่อให้กระจายการใช้วิทยุติดต่อสื่อสารยังไงนอกจากใช้โทรศัพท์แล้ว เราคิดนะเราคิดไม่ใช่ไม่คิด เรายอมรับถามว่าทำไมที่ผมจึงเข้ามาวันนี้สิบสอง สิบสี่ปีที่ผ่านมาผมรู้ ว่าคุณคำรณน่ะ ถ้าพูดในทางสังคมอ่ะเรื่องวิทยุสมัครเล่นน่ะไม่เท่าไหร่แต่รายจ่ายมันเยอะ เงินไม่ได้ใช้นะ เบิกไม่ได้ นี่ไปชุมมันสองวันนี่เรียกใครครับไม่ใช่พี่สมาคมนะ เรียกคำนวณมัทุรพฤกษ์นะ ที่ผมมาวันนี้ผมเข้าใจเลยเออต้องต้องมาช่วยหน่อย เห็นคุณบูเบศก็ดีใจเห็นหมอสุขโอดีใจเห็นพี่ๆหลายคนก็โอ้ดีใจเห็นคุณชวนก็ดีใจอุ้ย พวกเราเป้าหมายเดียวกันด้วยวันนี้น่าจะสำเร็จ อยู่ๆคุณภูเบศมาถอนเนี่ย หรือผมถอนบ้างเหรอ ถอนไหม มันไม่ได้นะเมื่อเมื่อเมื่อมติที่ประชุมใหญ่รับรองแล้วอ่ะ ท่านต้องถอนก่อนเลือกตั้งอ่ะ นะครับ จดทะเบียนไว้ก่อนนะครับ